รัฐแจกเงิน สามพัน บาท ช่วยชาวสวนยางภาคใต้ที่โดนน้ำท่วม เราไปดูกันนะครับว่าข่าวนี้จริงหรือไม่ ตามที่มีข่าวปรากฏในสื่อต่างๆ เกี่ยวกับประเด็นเรื่อง รัฐแจกเงิน สามพัน บาท ช่วยชาวสวนยางทางภาคใต้ที่โดนน้ำท่วมนั้นนะครับ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยการยางแห่งประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริงครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้ต้มญัากุ้งTV ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังท่านใดชอบวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวต่อๆไปของทางช่องเรา เรามาดูรายละเอียดของเรื่องนี้กันเลยนะครับ ทางการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.เร่งสำรวจสวนยางที่เกิดความเสียหายจากน้ำท่วม ซึ่งมีมาตรการช่วยเหลือกรณีสวนยางประสบอุทกภัย ผ่านทางกองทุนพัฒนายางพารา โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้นะครับ ต้องเป็นสวนยางที่ถูกน้ำท่วมจนได้รับความเสียหายจนเสียสภาพสวน หรือได้รับความเสียหายในคราวเดียวกัน โดยไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ต้นต่อไร่นะครับ เกษตรกรจะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ สามพัน บาท ส่วนกรณีสวนปลูกแทนที่ประสบอุทกภัย ซึ่งหากพบว่าเสียสภาพสวน ก็จะให้ระงับการปลูกแทนที่โดยไม่เรียกเงินคืนในส่วนที่เสียหายนะครับ จากนั้นจึงอนุมัติให้การปลูกแทนใหม่ แต่ต้องไม่เกินเนื้อที่ที่ระงับการปลูกแทน กรณีไม่เสียสภาพสวน ต้นยางหรือไม้ยืนต้นชนิดอื่นๆ อายุที่ไม่เกิน สอง ปีครึ่งได้รับความเสียหายหนัก และไม่สามารถค้ำยันได้ต้องปลูกซ่อมเท่านั้นนะครับ ทางกยท.จะช่วยเหลือเป็นเงินค่าปลูกซ่อมครั้งเดียว อัตราต้นละ สี่สิบห้า บาท ส่วนต้นยางหรือไม้ยืนต้นชนิดอื่นๆ ที่เสียหายเอ็นล้ม แต่สามารถตัดแต่งและค้ำยันให้ตรงได้ ทางกยท.จะช่วยเหลือค่าค้ำยันเพียงครั้งเดียวนะครับ โดยต้นยางที่มีอายุตั้งแต่ สอง ปีครึ่งขึ้นไป แต่ไม่เกิน สาม ปี คิดอัตราต้นละ สามสิบห้า บาท และต้นยางที่มีอายุตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไป คิดอัตราต้นละ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากการยางแห่งประเทศไทย หรือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ยู บี บี อี อาร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือโทรไปที่ ศูนย์ส สี่ สาม สาม สอง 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 อีกครั้งนะครับ ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม สอง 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 นะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวต่อๆไปของทางช่องเรา ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ